กราบสวัสดีทุกคนด้วย อยู่กับผมเอง กราบ <laughs> ขอกราบ สวัสดี ทหาร ทุกคนทางบ้านทุกท่านอยู่กับผมเอง อ้ายหน้าหล่อทหารเก่ง เค ซึ่งวันนี้เรามาอยู่ ในแบบที่ชื่อว่า คือผมเล่นมานานเลยแหละ มันเป็นแบบที่ชื่อว่า การเป็นทหารซีซั่น2ซึ่งกูเล่นไปแล้ว แล้วก็มีอัปเดตใหม่ด้วย ซึ่ง ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร ที่จอด ไปอยู่ใกล้ๆเอง ทำไมมึงไม่เดินมาเลย เอาไปเลย อ๋อ จักรยานหิมะ อ๋อ มันอัปเดตอย่างนี้นี่เอง ผมก็ว่าอยู่ว่ามัน เสือภูเขาอะไร เอากันหมดเลย รู้แล้วแล้ว ไอเดวิดก็ชอบ ต้องทำคนเดียวเองนี่มัน ติดตามไปเลย ไหนกันล่ะ ไปดีกว่า เราจะไปในค่ายทหาร เอ้ยสนามบินดิ ไม่ต้องตกใจเสียง ไม่ต้องตกใจเสียงนะครับ ผมนั่งใกล้ยายอยู่ เขไปเลย โอเค กูก็ว่าอยู่ว่ามันเกิดที่ อัปเดตใหม่นี้ โอเค เดี๋ยวผมจะขับเฮลิคอปเตอร์นะครับ ซึ่งมันชื่อว่า ผมจะเรียกว่ามันว่านกน้อย เนี่ย นกน้อย กูรู้แล้วไอ้หัวหน้า ซึ่งคลิปนี้จะยาวประมาณ10 นาทีไม่ก็15 นาที นะท่านผู้ชม ตรงนี้มันคือสนามบินเดี๋ยวผมจะบอกเข้าไป คืออะไร งานก็จะ ชินแสสุดวาย ได้ลง จาก เฮลิคอปเตอร์ โอเค ผมจะใส่โค้ดนะ6 6 6 0 0 0 0 ก็มางานศพ ผมมาเพื่อมางานศพของ เป็นคนเก่า หลับให้สบายนะเพื่อน นี่ก็จากไปเมื่อปี 2017 มันก็2016อ่ะน่าจะ2016แล้วมั้ง ใช่2016 2017 2017จากนั้นก็ได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ ยังเว้ยน้องรัก จากนั้น ได้ลงมา ที่ ซึ่งทุกคนครับ ผมจะมีอะไรมาประกาศครับ ถ้าใครเล่นหัวเว่ยอยู่นะตอนนี้ ฟังไว้ให้ดีนะครับ หัวเว่ยเป็นของจีนครับแล้วก็ ถ้าคุณเจอช่องที่มันเป็นขึ้นต้นด้วยตัวเอง นั่นแหละครับช่องเก่าผม โอ้กูรู้แล้ว คัดจมูกผมหน่อย อ๋อ ใครเป็นยิงอะไรวะ ทำอะไรอ่ะ แล้วมึงจะบอกใครใช่ไหม ว่ากูมาเยือนอ่ะ กูบอก ใช่ไหมมึงจะบอก ใช่ไหม ไอ้ตาย ติดปัญหาเนี่ยอย่าให้ผู้พัฒนา มันแก้ ชิบหายแล้วกระสุนหมด โหลดต้น มันจะมีข้อความทำไม โหลดตรงไหนอย่างนั้นเหรอ ก็นี่ไงที่มันเป็น รูปแบบนี้ วางปืนลง กูรู้แล้วไอ้ควาย อ่ะวันนี้ อ่ะคราวนี้จะมาขับเครื่องบินเจ็ตกันดีกว่า ใหม่ละ เออกูรู้แล้ว จากนั้น ก็ขึ้นเครื่อง บินเพื่อ ไปที่ กลุ่มทหาร เพื่อจะไปเปลี่ยน ทำไมผมกระโดดออกตลอดเลย มันไม่ได้ว่ะมันสูง เออ ไม่ได้ เออ เฮ้ยนี่ไม่ใช่ของผมจริงดิ งั้นทำไม แม่งผ่านมา11 นาทีแล้ว ซึ่งวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่มา อัดอะไรเฉยๆ มึงอย่าเพิ่งนะ โอเค
พี่ผัดทำอย่างนี้ มันไม่ไปว่าพี่ทีเลย
โอ้ย เฮ้ย
ไม่ได้ทำอะไร พี่ทำอย่างนี้ ไปถามพี่ทีก่อนสิมันดู พี่ผัดทำอย่างนี้
หวัดดีเพื่อน
มันไม่ไปว่าพี่ทีเลย ทำอย่างนี้ก็มีผัดอย่างนี้ แล้วคุณไม่ได้ทำอะไรพี่ทีเลยทำไมพี่ทีทำอย่างนี้ ไปถามพี่ทีก่อนสิมันดูพี่ผัดทำอย่างนี้
เฮ้ย เดี๋ยว มันใส่ชุดอะไร กดไปที่เมนู แล้วเลือกไม่ใช่ อุปกรณ์ไม่ใช่อาวุธไม่ใช่ ไปเลือกที่ เครื่องแบบ แล้วเราก็เปลี่ยนเครื่องแบบไปเลย โหลดนิ่ง โอเคเรามาเปลี่ยนเครื่องแบบกันแล้ว ซึ่งเราจะออกไปใน กดไปที่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ทางเข้าฐาน มันใส่สารใส่ยันได ใส่ยันไดเข้าไปในนั้นโอ้ว่า ซึ่งไม่ได้ผล ท่านผู้ชม ซึ่ง ก็ไปเล่นกันได้นะ ชื่อแมป ใช้ชีวิตเป็นทหาร โอเคแค่นี้นะ